ตะเพียนครับสวยๆครับหมายนี้ไม่ผิดหวังครับ จัดไป ก็นี่ฮะปลาที่ได้วันนี้ครับผมเพียนไซส์สวยๆครับ ประมาณ2 4 6 8 10 12 14ประมาณ15 16ตัวครับไซส์โลครับ นี่ครับผม เกือบโลครับ โอ้โห นครปฐม โอ้โห นครปฐมครับตะเพียนครับ มาแล้วแต้มแรกครับ
ว่าลอกลั่นเนี่ย ไซโลอะ
ฮะไซโลเลยไหม
ไซโลไซโล
โอเคครับ มา
ป๋าน้อยบอกไม่กินเบ็ดกูบ้างวะ
ตะเพียนแต้มแรกครับปลานิลหลายแต้มแล้วครับผม
ตีไป ตะกร้อไม่ถึงดินเลยกินโฉบมากินเลยเห็นมันลอยนะ
หมายนครปฐมครับผม
โฉบมากินเลยอะ
นี่ครับผม โอเคโอเค
กระทิงแดงนะ
หมูกระทิงแดงครับ
มือทำไมมือต้องสั่นครับ
ใช้ได้ครับ
มืออย่าสั่นครับ
ได้เกือบโลครับโอเคครับผม สวยๆครับ
ปลดด้วยครับถือก็ปลดด้วยครับ <laughs> ถือก็ปลดด้วยครับ นี่ ตะกร้อไม่ถึงพื้นเลยแม่งโฉบมาแดกเฉยเลย ทำดีเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันตายอย่าไปทำรุนแรงค่อยๆถอนออก
ปูมันเป็นที่ไหนเนี่ยเจ็บเล็บถ้าใช้
จับถอนออกดิถอนย้อนออกดิ
อุ้ยเห็ดปลาตะเพียนใหญ่
ตะเพียนใหญ่ครับ
สวัสดีครับวันนี้คันไม้คันเบ็ด ฟิชชิ่งมาตกปลาครับผม ก็มาหมายเดิมครับนครปฐมครับผม วันนี้ก็ เพื่อนพี่ๆชวนมาเหมือนเดิมครับ ว่าจะไม่มาแล้วล่ะขายังแพงอยู่ครับพลิกอยู่ โอเคครับ ก็วันนี้ ลงเบ็ดไป2 4 6 7คันครับ ก็สูตรเดิมครับอาหาร เหยื่อมันหมูครับ เขียวหน้าดินก็เป็นมันหมู กับ เหยื่อก็สูตรไผ่เขียวกับ น้ำผลไม้ฮะรวมครับผม มาลุ้นมาเชียร์ว่าวันนี้จะมีแต้มฮะแต่ได้แล้วครับประมาณ 5-6 แต้มครับตะเพียนไซส์สวยแล้วก็ปลานิลครับผมโอเคลุ้นกันต่อครับผม วันนี้ มากันนี่ฮะ นี่คนวัดครับวันนี้ปอนครับปอนมาด้วยวันนี้ขาเดิมครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะมา วัดอย่างเดียวผมขาเดี้ยงครับ มี คนวัดช่วยแล้ววันนี้ โอเคครับลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ 11 โมงครับ ลงปลาไป ลงเบ็ดไปประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วฮะ ก็ได้มานี่ฮะ เกือบ10 แต้มอยู่ครับผมใช้สวยๆครับผมโอเคครับ มาลุ้นว่าจะได้เยอะขนาดไหนวันนี้ครับผม กับหมายนครปฐมครับ ที่เดิมครับวันนี้เสาเหล็กครับ อ้าวดึงแล้ว เรียบร้อยครับ วันนี้มีคนวัดช่วยครับผม เรามีหน้าที่ถ่ายวันนี้ โอเคครับมาแล้วครับผมสวยๆครับ เอาคันนั้นด้วยคันนั้นอ่ะ กินที่พร้อมกันเลยครับ ไอ้นู่นไม่อยู่ปลากินเอากินเอานี่ ไปเลยนะมึงต้องมา
ลงได้แล้วแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาที2 แต้มนะครับผม เสียนุไม่อยู่ ครับ
ฉันรู้ไปปลาเข้า
ขี้ตมเพียบเลย
อันนี้คืนเบ็ด
ลึกเหรอ
จะได้แต้มเนาะ สุดยอดอ่ะ
ลึก อ่ะนี่ลองดู นี่ไงออกแล้วออกแล้ว
ลงก็ไม่แต้ม
มาแล้วมาแล้ว ตีอะไรตะกร้อ
แล้วก็
ตะกร้อ กินอีกแล้วครับผม สายสวยเปล่าครับ โอ้โห
ไซโลครับไซโล
ไซโล
ไซโลครับ
ว่ามันไม่วัดวะ
เลี้ยงอีก3 เดือนครับ
เฮ้ยของน้องโอ้โห
ปลาตะเพียนว่ะ
สวย อุ้ยตะเพียนอีกแล้ว
โอ้โหนี่มันแน่นอนว่ะฉมังที่หายว่ะ
เฮ้ย
ตะเพียน
หลุดสะบัดทีเดียวหลุดเลยอุ้ย
โอ้ย
ตัวมันใหญ่ฮะตัวใหญ่ตัวนี้
ตะเพียนนี่ใจใหญ่หลุด
จะได้ว่ะ ตึงสุดๆนะฮะเอ้ย
ช็อตไม่มีว่ะฮะ
แม่งเย็ดเอ้ย
อัดไม่ทัน โอ้โหช็อตเนี้ย เสียดายอัดไม่ทันว่ะ
ไอ้ตรงนั้นเลย ลานอันตรายเลยนะ
ไงล่ะ รองเท้าแม่งก็ไม่มีเบรกเลยไอ้ชิบหาย
มันมีดอก
ไม่มีดอกเลยไอ้ขี้อย่าลื่นปึ๊ดเลย
ตอนนี้
ดีไม่มีตอหลัง
อัดไม่ทันอัดไม่ทัน
ไงหลังใส่ตอเป็นเรื่องอีก
กูถึงไม่อยากจะลงไป โอ้โห
น้อยๆวัดขึ้นมา
ตะเพียนมาแล้วครับ
ตะเพียนแน่นอน
โอ้โหไซส์เบ้งๆเลยครับ
ไซส์สวยนะไซส์ครึ่งโลครึ่งโล
นี่ครับผม โอ้โห ไซส์ มี5 ขีดขึ้นแล้วครับผม
ครึ่งโลขึ้นเนี่ยไซส์สวย มาปลดมาเลย
ปวดพี่ ดูขีดดูอยู่ ลงสดไม่ได้
โอ้เบ็ดเบอร์ใหญ่หน่อย น็อกเอา
ย้ายสะบัดก็สะบัดหลุดไปแล้ว
ตกตา ผมก้อนผม
นี่ครับผมไซส์สวยๆครับ
ไซส์ครึ่งโลงั้น
ได้กี่ตัว
เอานุมา นุน่าติด ตะเพียนไม่เยอะนุ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออนุตะเพียนเยอะ
เฮียคันนี้หมานตะเพียนว่ะ
ใช่สองสามตัวติดนี่
ดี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 โอ้โหมา คันนี้หมานตะเพียนวะ ตะเพียนสวยๆมาอีกแต้มครับผม
เล่นเหลวข้อหัก
ไซส์นี้แน่นอนจริงๆนะ
ว่าดิ
สวยๆเลย นี่ครับผม เอาเบ็ด ปลา
เอามาใส่นี่นะครับ จับสองมือมือเดียวเสียหลุดเสียดาย
ไม่สมังแล้วตอนนี้
มือเดียวเดี๋ยวหลุดเสียดาย กว่าจะได้แต่ละตัว เดี๋ยวไปช่วย
มาอีกแล้วครับปลาอะไรครับผม
ตะเพียนตะเพียนพี่
โอ้ตะเพียนอีกแล้วเหรอเฮ้ย หลุมตะเพียนอะวันเนี้ย อ๋อครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ วันนี้ เหยื่อมันหมูทำงานครับผมกระทิงแดงครับ แน่นอนครับผม โอเคครับ
เหมือนดูอาหารของทางขึ้นบน
ใสสวยครับ ครับผม
ก็เปิดไปแล้วเมื่อกี้
มาเลยครับผมตะเพียนโอ้โห ไซส์นี้น่าจะโลเลยครับผม มันครับมันกระทิงแดงครับ
ถึงแง่ตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน็อกน็อก นี่ครับผม
กะจะตีเข้าร่องกลางวันนี้สักหน่อย
ไซส์ใหญ่มากเลยครับ ตะเพียนบ่อนี้แน่นอนเลยครับผม
เสือกขาดซะแล้ว
โอเคครับหมันๆครับ
เสือกลืมเปิดหน้ารอบเฉยเลยเว้ย
วัดกระจายครับ
ปลานิลนะ
ปลาอะไรครับ โอ้โหดิ้นแรงครับตะเพียนปลานิลครับ ปลานิล มาแล้ว
ไซส์แบบ สวย
สวยๆครับ ครับผม มาอีกแต้มครับ ช่วงนี้ ประมาณ 13:30 ครับ ปลากินหางนะฮะช่วงนี้ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ
กินเปล่า
มาอีกแต้มครับผมปลานิล ใส่สวยๆครับ
ไอ้ นี่ อันนี้นะ
โอเคครับ มาอีกแต้มครับมาอีกแต้มลุ้นกันต่อครับผม
ใช่
นี่ครับผมเบ็ด
คือทำเอาไปจับดิ
ก็ เยอะอยู่ครับ
โอเค
นี่ก็เทจะเอาไปทำนะครับ เอาไปทำก่อนครับตะเพียนดูครับ ใสสวยๆเลยครับ เดี๋ยวคัดตะเพียนไว้ก่อนครับ
ดูหน่อยให้กล้องหน่อย
ว่าถังมันจะเปลี่ยนพอดี
ครับผม ตะเพียน2นะครับ3ครับ4ครับผม
นี่ไซส์สวย ใช่สวยกันนะใช่
5ครับผม
ยิ่งไอ้ที่อยู่จะมีตัวใหญ่ๆอย่างนั้นที่หลุดข้างตาบิงเนี่ย มีแต่ไซส์แบบสวยๆอ่ะ
6 ครับ
สวยๆเมื่อกี้หลุดก็สวย
เออใช่ดิ
ขนาดเบรกอ่อนขนาดนั้นนะ ไม่เข้าใจ
7ครับผมโอ้โหใช้สวยเลยครับผมนี้จะเอาไปทำก่อนนะครับผม
ตามคนจริงก็ไปเสีย
อันนี้ก็เอาไว้
อืมใช่
ก่อนครับผม
เอาพี่ไปเอาจักรยานไปแล้ว
นี่ครับผมนี่เบ็ดนะครับผม
ไม่เอาจักรยานไปแล้ว เหมือนเราไปลำบากกว่าเดิมไปอีก
นี่ครับ ไปแล้วเอาไปทำก่อนครับ เดี๋ยวตะเพียน นานะครับว่าจะเอาไปลาบครับจะไปลาบก่อนตะเพียน โอเคครับผม
ตะเพียนเหมือนกัน
ปลาเลย
ลงหนี
โอ้
เอาเรโม่ดิ
นุ
ลงไปดิ
ลบลบมือลบ ไอ้นุขึ้นทางไอ้นุนู่นน่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้โห
ขึ้นเลย
โอ้โหลึกเว้ยเนี่ยอันนี้ก็กินลึกกินลึก
เนี่ยถ้าเต็มปากหลุดยาก ไซส์สวย ไซส์โบเนี่ย
มาอีกครับโอ้โหตะเพียนไซโลครับผม
สวยสวย
เอามาพันกันอีกเว้ย
8 แต้มครับตะเพียนครับ ตะกี้มากิน2 คันครับว่าติดคันเดียว
ลงดีแล้วลงดีมึงก็ลงไปสิ โอ้โห มึงก็ติดกันอยู่นั่นน่ะ
ว่าติดคันเดียวครับ
ไอ้คันนั้นเหมือนกันน่าจะใช่นะดึงแรงมากน้ำเงินดึงแรงอ่ะ
คันหนึ่งหลุดครับ ตะเพียนครับไซโลเลยครับผม
ไม่ทันนะคันนี้
เออใช่วัดไม่ทันเสียดาย สวยจริง
แล้วก็ให้คนถนัดขวาจับเบสสองถนัดซ้ายจับเบสสองเขาก็วัดซ้ายละแรงกว่าเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้น้ำหนักมือ
เอา
เนอะ
นุ
แล้วมันจะนี่ มึงยกมือกันกินอย่ากินพร้อมกันทีเดียวเลยมึงไม่มีมารยาทไอ้ชิบหาย
ต้องค่อยๆกับลูก
บอกแล้ว มาอีกแต้มครับผมตะเพียนสวยๆครับ โหวันนี้ต้องอย่างนี้ครับกินมันหมูครับ โอเคครับแต่ก็วันนี้ ก็วิ่งครับผม
พอครับปลด
อย่างเงี้ย
ชัดเจน
ปนิน
ปลานิล
ชัวร์
ถ้าเพียงต้องกดหน่อยมันจะว่ายออกซ้ายออกขวา
นุอยู่พอดี
ตะมินตะมินปลานิลนินนินนินตัวใหญ่ด้วย
ตัวยังใหญ่เลย ตัว
ปลาอะไรปลานิล ตีไปปุ๊บกินปั๊บเลย เริ่มมาแล้วทางนั้น
มันต้องตีบ่อยๆถ้ามันนิ่งก็ต้องตีใหม่ตีใหม่เหมือนเรียกปลา ไหนจบ
เข้าแล้วนู่น
ไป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 ตะเพียนไปไป
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ตะเพียน ตะเพียนตะเพียนลูกกดใหญ่แล้วตะเพียน
นี่กดใหญ่เลยนะ
กดใหญ่แล้ว ไม่ใช่ให้เตะพี่จบทีเลย
โอ้ ทั้งปีอะ
ไม่ใช่ให้เตะพี่จบทีนะ
อยู่ตรงหลุมนี้เหรออ๋อหลุมเดิมนี่เหรอ
แม่นบ่ โอ้โหไม่พลาด
ขั้นหมานโอ้ย ใครวะ
โอ้โหนะ
ปลาไปอยู่ช่องนู้นนะป่ะ
ไม่อยากจะพูดเลย
อะไรเม็ดโฟมเหรอ
ต้องตีช่องนู้นเพิ่มสักคันนะไป
กินแต่มัน
ปลาอยู่ช่องนู้น
มันตะเพียนกินมันหมู มาอีกแต้มครับ
ขนาดไม่ได้ปั้นเหยื่อใหม่เมื่อกี้ตีลงไปนะมันเอาขึ้นมาก็ตีลงไปเลย
ตะเพียน สวยๆครับสวยๆ
แล้วพี่ก็รับผิดชอบเบ็ดพี่ด้วย
แล้วก็ปั้นแล้วก็เอาไปตีด้วย
อะไรวะ
ปั้นแล้วก็ไปตีด้วย
ให้มันครบวงจรดิไม่ถ่ายแต่รูปแต่มันจะกินกลืน
ตะเพียนมาแล้วครับผม
พอมันดึงไม่ไปบางทีมันปล่อยมันคาย
ได้แต่เพียงตัวนึงเลยครับ
สวยสวยสวยอ่ะ
ยืดเชียวเนี่ยยืดเชียว
ไม่เลยคันที่สองเลย
วันนี้มันอยู่
ถ้าเป็นคันผมไปนู่น
แต่แปลกนะมันกินอยู่คันเดียวไม่หาย
มาอีกแต้มครับผม ตะเพียนได้สวยครับ วันนี้ซัดตะกร้อวิ่งครับผม
เฮ้ยเกียร์สองคันเลย คันจะว่าวตลอด
สวยครับผม
ครับ อย่าให้หลุดก่อนมาถึงนะ
มันกินเต็มปากอยู่หลุดยากนะ
โอ้ยกินอย่างนี้ไม่กลัว
ตรงนี้เต็มปากอยู่
ไม่กลัวจะหลุดตอนเอาออกนี่แหละ
ยิงปากแข็งอยู่ยังไงก็อยู่
ใช่ ถ้าปากบนจะอยู่แน่นอน
ไปโนะคันนี่เองต้องเป็นคนปลด
โอ้ยไม่ได้อยู่ฟาวปลาฟาวไม่นับ
ไม่ฟาวไป
ปลาฟาวเขาไม่นับอยู่ในเกม
ไป
ไม่
เฮ้ยนี่มันเข้าปากปากมันฉีกมา ดูดิว่าปลาแล้วปากฉีกเลย
ปลาฉีกปลาฉีก
บอกอยู่ในปาก
วัดเสาสงสารปลา
ต้องดูคน ต้องดูคนวัดตะเพียนครับ
คนวัดใจอำมหิตเนี่ย วัดสักปากฉีกไปวะ
ปลานิล
ไปเห็นในไปในมีขี้เกียจปลดอยู่นะ ถ้าปลาตะเพียนยังจะอยากปลดอยู่ <laughs> อารมณ์เปลี่ยนนะ
วันนี้มาอีกแต้มครับ ตอนนี้เวลา
ไม่อยากจะเชื่อไม่มีไซส์ใหญ่ๆไซส์โลให้ติดสักตัวนะตกมาเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ วันนี้นะ
มันน่าจะมีบ้างความจริง
4 โมงเย็นครับผม อีกชั่วโมงหนึ่งครับผม
ไม่มี
นางฟ้า ตามหานางฟ้าไม่ได้ครับวันนี้ มีแต่ตะเพียนไซส์โบโบ้ครับวันนี้
ฟ้าไม่มีมีแต่มาวัด
โอเคครับผม ลุ้นกันอีกสัก ชั่วโมงครับผม จะได้แต้มเพิ่มอีกสักกี่แต้มครับผม โอเคครับ ชอบยังไงก็กดไลค์ subscribe คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งด้วยนะครับผม โอเคครับ โอ้ยกินคามือเลยเหรอ
ตะเพียน ขามือดิ
โธ่ปลาตัวไหนว่าตาบอดวะเนี่ย
คันอยู่แล้วแบบนี้ โอ้โหเว้ย
เฮ้ยปลาอะไร
เพี้ยน
ตะเพียน
โอ้โหยสวยว่ะ
โอ้โห ย
รู้จักไหมคำว่าคามือ
โอ้โห
เฮ้ย
ย
ของผมของผม ของผม
ใจทั้งนั้นไอ้
ของผมเปล่า
ตกเพลินเลยอ่ะ
เออไปเนี่ย
วันนี้กินคามือสองตัว
สวยเลย
นี่ของการนะ
นะเมื่อเช้าก็ได้คามือตัวหนึ่ง
อืม
2,000เลยเนี่ย
ดิ
ไซส์นี้ตกเพลินเนี่ยไม่เบื่อ
อืม
ไหนวะเฮ้ยนั่นของพี่
คน
ของพี่พันของผม
ดูว่า วัดกันตรงๆน้อยคันเบ็ดอ่ะ
กลางนี่
เอา
เฮ้ยอะไรวะ
เอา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 
เฮ้ย เฮ้ย
ใครทำหลุดโดดน้ำไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครทำหลุดโดดน้ำนะ
เอ้ยประดีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ปลาอะไร
โอ้ปลาฟาวปลาฟาวจบปลาฟาว
โอ้ยจะเพียน
เขียนเว้ย
เอ้ย
บอกเวียนเป็น
เอีย
ไม่มีเปล่า
เอ้ย
มาสามแต้มเว้ย
สวยงามสวยงาม
มาพร้อมกันเลยครับ
เอ้ย
สามแต้มเลย
ไม่อยู่ก็ให้รู้ไป
โอ้ยโอ้ย แล้ววันนี้ปลาฟ้าบอกว่า
ฝูงเดียวกันเนอะตัวไซส์เท่ากันเลยนะ
ไล่ๆกันโน่นนะ
มาที่สามแต้มเลยครับผม
แต่ผมเหนือกว่าผมคามือนะ
เฮ้ยมัน
ผมคามือเลยนะ
เองคามือแต่เขาเนี่ยคาน้ำตั้งนานแล้วเนี่ย เรนุขึ้นมาเลยนุ
โอ้ย
จับไม่ค่ะจับไม่อยู่มือ
ใช่ มือเดียวไม่ค่อยกล้าจับกลัวจับไม่อยู่
สวยโอ้
เอาไม่เอา
ไซส์อย่างนี้หลุดไปเสียดายถ้าไซส์เล็กๆจะไม่ว่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาเรื่องแล้ว
เกือบแล้ว
หาเรื่องไอ้ปลาลงน้ำไม่เท่าไหร่กลัวคนอะไรจริงไม่โน่นนะ
โอ้ยปลานิลใส่เองไหมเอ้า
กี่โมงแล้วเนี่ย
มันอยู่ที่คนเกี่ยวเหยื่อ ปลามันเลือกคน
5 โมงแล้วครับผมเก็บ เบ็ดเรียบร้อยครับแต้มสุดท้ายครับผม ตะเพียนไซส์สวยครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็5 โมงฮะได้เวลากลับแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูปลากันครับว่าได้มากได้น้อยขนาดไหนครับผม
มันเป็นฟิชชิ่ง ปลดแล้วยังได้จริงแล้ว พวกยังไม่เก็บตาข่ายเลย ได้อีกหลายทีแหละ
อ้าวไม่บอกว่า
ไม่ไรวางได้
โอ้ยก็วางได้อยู่นะนี่
ที่อีกแยะไม่หรอก
คันเดียว นี่ สี่ห้าคันไม่น้อยภาค
เบ็ดหมายังไงมันก็หมาน่ะ
โอ้โหถึงหมาวัดแก้วอีก
เนี่ย
จะถึงฝั่งแล้วทำให้หลุด ก็นี่ฮะปลาที่ได้วันนี้ครับผม เพียนไซส์สวยๆครับ ประมาณ2 4 6 8 10 12 14ประมาณ15 16ตัวครับไซส์โลครับ นี่ครับผม
ที่บอกกับไซโลบอกว่าโม้
เกือบโลครับ โอ้โหนี่เท่าไหร่วะเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 7-8 โล ก็
เรียกไปแข่งกันเลย
มีอีกกระชังหนึ่งครับผม
นะ
นะ
เรียกมารีบไปเชียร์แม่มันจะลงทำไม
นี่ครับผมอีกกระชังหนึ่งปลานิลครับ ก็ ตัวนี้ เป็นรอบที่2ครับรอบแรกเอาไปทำแดดเดียวแล้วครับผม นี่ครับรอบ2นะครับเนี่ยโอเค ก็ตัวนี้ก็ประมาณ 3-4 โลครับ โอเคครับผม ก็ จบคลิปเท่านี้ครับผมโอเคครับผม
ของดิบเลยเนี่ย
อันนี้ครับอันนี้ลาบปลาตะเพียน วันนี้ที่ตกได้ครับเอา ชิมหน่อยครับกุ๊กว่าไง กุ๊กทำอร่อยอยู่แล้ววันนี้
มันก็เรียกบวงครับ
โอ้โห ตักดูดิครับ โอ้โห อร่อยครับ สุดยอดครับ อันนี้ ต้มปลานิลนะครับ อันนี้ทอดตะเพียนโหไซส์ เกือบครึ่งโลครับผมอันนี้ ปลานิลแดดเดียวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับกับข้าว1 2 3 4อย่างครับผม เข้าท่าเลยครับ โอเคครับผมกับข้าววันนี้ครับผม